นอกจากนี้ค่ะอีก 2 พิธีกรคนดังจากรายการ Running Man นะคะ ทั้งจีซอกจินและ Yang Se Chan ต่างก็มีผลตรวจหาเชื้อโควิด -19 เป็นบวกเช่นกัน ไม่ถึงวันหลังจากคิมจงกุ๊กอีกหนึ่งพิธีกรรายการ Running Man นั้นเพิ่งแจ้งติดโควิด -19 ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มีแถลงการจากรายการ Running Man ค่ะ ว่าถ่ายทำรายการเสร็จสิ้นกันไปตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์ และตอนนั้นทุกคนยกเว้นคิมจงกุ๊กเนี่ยมีผลตรวจหาเชื้อเป็นลบนะคะ โดยข่าวระบุเพิ่มเติมด้วยว่า Yang Se Chan นั้นน่าจะติดโควิดหลังสัมผัสติดต่อกับผู้ติดเชื้อ ส่วนจีซอกจินก็มีผลตรวจเป็นบวกในช่วงกักตัวหลังจากที่ถ่ายทำรายการเสร็จสิ้นแล้วค่ะ โอ้ก็ต้องบอกว่าทั่วโลกเลยจริงๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยเพราะว่าเจ้าเชื้อโอมิครอนเนี่ยมันแพร่ง่าย แล้วก็ติดกันง่ายมากขึ้น อย่างที่บอกก็ย้ำกันอีกสักทีละกันว่า ป้องกันตัวเองดีๆเลยนะคะ หลายคนยังแบบไม่เอายังแอนตี้ในเรื่องของการฉีดวัคซีนยังแอนตี้ในเรื่องของการตรวจ ATK ด้วยตัวเองอยู่
อืม
แต่ตอนนี้แพรคิดว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญแล้วแหละก่อนที่จะไปพบปะกับใครหรือว่าก่อนออกจากบ้านเลยก็ว่าได้
ใช่อย่างน้อยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเองเป็นเนี่ยให้นึกถึงคนรอบข้างในครอบค่รัวด้วยนะครับบางทีเนี่ยเราเองเป็นไม่เท่าไรนะครับแต่ว่าผู้สูงอายุที่เขาติดจากเราเนี่ยถ้าเกิดติดขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันก็น่าเป็นห่วงมากทีเดียวนะ
ใช ถูกต้อง ค่ะ อา ใช่ ถูกต้องเอาจริงๆ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุแล้ว เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า
อืม
ข้างในตัวเราที่เหมือนแข็งแรงแบบเนี้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่
อืม
มันมีจุดวีกจุดอ่อนตรงไหนซ่อนอยู่หรือเปล่า แล้วเชื้อโอมิครอนจะไปกระตุ้นในความป่วย หรือว่าความที่เราแบบ เป็นอะไรอ่อนแอข้างในอยู่หรือเปล่า โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ของเราวันนี้เราต้องระวังกันให้ดีเลยนะคะทุกคน
ใช่ครับ